ยินดีต้อนรับสู่ดินแดนแห่งความมหัศจรรย์ทางธรณีวิทยา ภูกุ้มข้าว หนึ่งในเนินเขาที่ตั้งเด่นสง่าท่ามกลางธรรมชาติอันแสนอุดมสมบูรณ์ ในอำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์สิรินธร สถานที่ซึ่งซ่อนเรื่องราวอันน่าทึ่งของสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ที่อาศัยอยู่ณบริเวณนี้เมื่อหลายร้อยล้านปีมาแล้ว หนึ่งในความภาคภูมิใจของที่นี่คือ การค้นพบฟอสซิลของไดโนเสาร์ชนิดใหม่ของโลกที่ถูกค้นพบในประเทศไทย นั่นคือภูเวียงโกซอรัสสิรินธรเน่ หรือที่ได้รับการขนานนามว่าเจ้าหางม้วน เจ้าหางม้วนเป็นไดโนเสาร์กินพืชจำพวกโซโรพอดชนิดแรกที่พบในประเทศไทย ซึ่งก่อนหน้านั้นมีการค้นพบไดโนเสาร์กินเนื้อสยามโมซอรัสสุธีธรนี และไดโนเสาร์ปากนกแก้ว ไดโนเสาร์กินพืชขนาดเล็กชิตาโกซอรัสสัตยารักกี เรื่องราวของเจ้าหางม้วนเริ่มต้นในปี 2537 ถึงปี 2538 โดยพระครูวิจิตรสหัสคุณ เจ้าอาวาสวัดสักวัน และทีมสำรวจจากกรมทรัพยากรธรณี ไดโนเสาร์ภูเวียงโกซอรัสสิรินธรเน่ พบตัวอย่างต้นแบบครั้งแรกที่อุทยานแห่งชาติภูเวียงจังหวัดขอนแก่น ซึ่งมีการตีพิมพ์เผยแพร่ผลงานวิจัยในปี 2537 และต่อมาในการสำรวจพบไดโนเสาร์บริเวณภูกุ้มข้าว และทำการสำรวจขุดค้นในระหว่างปี 2537 ถึง 2538 มีการค้นพบโครงกระดูกของไดโนเสาร์ชนิดนี้เพิ่มเติมบริเวณภูกุ้มข้าว อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ จำนวนหลายตัว ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นโครงกระดูกไดโนเสาร์กินพืชภูเวียงโกซอรัสที่มีความสมบูรณ์ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เนื่องจากว่าเป็นโครงกระดูกเกือบทั้งตัว ตั้งแต่บริเวณกระดูกคอตอนต้นจนถึงปลายหาง ที่มีลักษณะวางตัวนอนคว่ำตาย และมีปลายหางโค้งม้วนพาดตวัดบริเวณโคนหาง โดยโครงกระดูกนี้มีชื่อเล่นเรียกกันว่าเจ้าหางม้วน เป็นไดโนเสาร์กินพืชขนาดใหญ่ มีชีวิตอยู่ในยุคครีเทเชียสตอนต้น หรือประมาณ 130 ล้านปีก่อน การค้นพบครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบไดโนเสาร์บริเวณภูกุ้มข้าว และช่วยเติมเต็มข้อมูลของไดโนเสาร์ภูเวียงโกซอรัสเพิ่มมากขึ้นด้วย ทั้งยังมีข้อมูลใหม่เพิ่มเติมของไดโนเสาร์กินพืชชนิดอื่นที่พบในบริเวณนี้ เป็นการเปิดประตูเพิ่มขึ้นอีกบานหนึ่งสู่เรื่องราวของโลกยุคดึกดำบรรพ์ของประเทศไทยไปตลอดกาล ภูเวียงโกซอรัสสิรินธรเน่ ชื่อสกุลนั้นมาจากภูเวียง ซึ่งเป็นสถานที่พบครั้งแรก มีชื่อชนิดซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานนามชนิดว่าสิรินธร เรามาดูกันดีกว่าว่าทีมนักสำรวจเจอชิ้นส่วนกระดูกอะไรของเจ้าหางม้วนบ้าง ลองสังเกตดูกระดูกสันหลังขนาดใหญ่ชิ้นนี้สิ แต่ละชิ้นมีความแข็งแรงทนทานมากพอที่จะรองรับน้ำหนักตัวอันมหาศาลของมัน ในช่วงวัยเยาว์มันจะมีขนาดอยู่ที่ 3-15 เมตร แต่ถ้าโตเต็มวัยจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 15-20 เมตรเชียวนะ นอกจากกระดูกสันหลังแล้ว เรายังพบกระดูกขาที่เชื่อมต่อกันเป็นสายยาว กระดูกขาที่ใหญ่และแข็งแรง กระดูกคอยาวเหยียด จินตนาการดูว่ามันสามารถเอื้อมไปกินใบไม้บนต้นไม้สูงได้อย่างง่ายดาย กระดูกซี่โครงที่ยาวเรียงรายกันช่วยให้เราเห็นภาพโครงสร้างตัวที่ใหญ่โตมโหฬารของมันได้ชัดเจนขึ้น กระดูกเชิงกรานที่แข็งแรงเชื่อมต่อกับขาหลังทำให้มันสามารถเดินและวิ่งได้อย่างมั่นคง ส่วนฟันรูปศรที่เรียงรายกันเป็นแถวบ่งบอกว่ามันเป็นสัตว์กินพืชตัวใหญ่ที่ใช้ฟันบดเคี้ยวพืชและใบไม้ได้เป็นอย่างดี
การค้นพบกระดูกชิ้นส่วนเหล่านี้ เปรียบเสมือนการไขปริศนาสำคัญ ที่ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถสร้างภาพจำลองของเจ้าหางม้วนขึ้นมาได้อย่างสมบูรณ์ทำให้เราได้เห็นภาพชีวิตของไดโนเสาร์ยักษ์ใหญ่ชนิดนี้ในอดีต การศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับภูเวียงโกซอรัสสิรินธรเน่ยังคงดำเนินต่อไป นักวิทยาศาสตร์ยังคงมีคำถามอีกมากมายที่ต้องการคำตอบ
พิพิธภัณฑ์สิรินธร
เป็นเหมือนห้องสมุดธรรมชาติที่เก็บรวบรวมเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตในอดีตไว้เป็นจำนวนมาก การมาเยือนที่นี่จึงเปรียบเสมือนการเดินทางข้ามกาลเวลาไปสัมผัสกับโลกยุคดึกดำบรรพ์และเป็นการเรียนรู้ถึงความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่ไม่มีวันสิ้นสุด